ระบบเนี่ยเหมือนจะเริ่มรวน นะ นี่คือภาพระบบป้องกันของอิสราเอลเอง
ค่ะ
ที่อยู่ๆก็ยิงขึ้นมา
อืม
แล้ว หล่นลงไปในพื้นที่ชุมชนของอิสราเอลเอง
เหมือนทำลายพื้นที่ของตัวเองเลยนะ
นะเหมือนกับลั่นขึ้นไปอ่ะ
เออ เออ ลั่นค่ะ
คือระบบไอรอนโดมของอิสราเอลมันก็คือขีปนาวุธนั่นแหละ
อิสราเอล เออ ต้องยิงสกัด
ต้องยิงสกัดมันจะขึ้นไประเบิดใกล้ๆกับขีปนาวุธที่ยิงมา
ค่ะ อืม
แล้วมันจะทำให้ระเบิดกันอยู่บนฟ้านู่น
ค่ะ
แต่อันเนี้ยยังไม่มีขีปนาวุธของอิหร่านไป
เออ
แต่อยู่ๆก็ยิงขึ้นมาดีดขึ้นมาเอง
ระบบ ระ ระบบลั่น
อันนี้คือล่าสุด
ค่ะ
แล้วฝั่งอิหร่านเนี่ยก็นำเอาคลิปนี้ เอาไป ตั้งข้อสงสัยว่า ระบบรวนหรือระบบถูกแฮก
อืม
ซึ่งสะท้อนถึง รูรั่วของระบบป้องกันของอิสราเอลเองฮะ
ค่ะ
นี่คือคลิปล่าสุด นะ
เร็วกว่าอีกฝ่ายหนึ่งควอนตัมคอมพิวเตอร์เหมือนกันแต่ว่ามีความรวดเร็วต่างกัน เมื่อใช้ ระบบปฏิบัติการที่รวดเร็วอย่างนี้ผสมกับโค้ด coding คือชุดคำสั่ง ที่เป็นชุดคำสั่งที่เราเรียกว่าเป็นเวทมนต์คาถาของพ่อมดสงคราม รวมๆแล้วก็คือพ่อมดสงคราม ยกตัวอย่างเอาง่ายๆ เมื่อฝ่ายหนึ่งจะใช้ ขีปนาวุธ หรืออะไรก็ได้ที่จะเรียกกัน ในการส่งหรือยิง เราเรียกกันว่าจรวด ยิงจรวดที่ติดหัวรบนิวเคลียร์ ส่งไป ยิงไป ผู้ที่มีเทคโนโลยี ล้ำหน้าที่เรียกว่า เวทมนต์ของพ่อมดสงคราม <laughs> จะแฮ็กข้อมูลด้วยความรวดเร็วมาก จากตัวขีปนาวุธที่ยิงขึ้นมาบนท้องฟ้านั้นถูกแฮ็กข้อมูลแทนที่จะไปตกเอาฝ่ายของศัตรู เมื่อถูกแฮ็กข้อมูลแล้ว ก็จะวน กลับไปตกในเขต ที่เป็นฝ่ายของตัวเอง